ดูนะครับ อันแรกเลย งานบทที่ 4 ใช่ไหมครับ นักเรียนเข้าไปที่เว็บครูใช่ไหม Up to Site นะครับ เสร็จแล้ว มันจะมีบทที่ 4 กับบทที่ งานชิ้นที่ บทที่ 2 กับบทที่ 3 ที่นักเรียนบอกว่าส่งไม่ถูกนะครับ บทที่ 2 การแก้ปัญหาด้วยโปรแกรม อันนี้นะครับ ที่เราใช้ Colab เขียนจำได้ไหม ตรงนี้นักเรียนต้องมาส่งที่ตรงนี้ อันนี้นะครับ ส่งที่ช่องนี้นะ ใส่ชื่อนามสกุลเลขที่ห้อง กดถัดไปนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนเข้าไปที่ Google Colab Colab อะครูให้เธอเซฟไว้อยู่แล้วจำได้ใช่ไหมครับ ล็อกอินด้วยอีเมลตัวเอง แล้วก็ไปดูนะครับ งานที่ตัวเองทำ ที่เราเขียนโปรแกรมคำนวณค่าโดยสารรถประจำทางก็คือโค้ดตัวนี้ 2 ชุดนี้นะครับ 2 ชุดนี้นะครับ ทีนี้อันแรกเขาถามว่า จำนวนนะครับ ให้ใหญ่หน่อย รับจำนวนผู้โดยสารทั้งหมด รับจำนวนผู้โดยสารทั้งหมดอยู่บรรทัดไหน ถ้าอยู่บรรทัดแรกนักเรียนก็คลุมดำ คลิกขวาแล้วเลือกคัดลอกส่วนที่เลือกหรือกด Ctrl C ก็ได้ เนี่ยมันเขียนว่า Ctrl C นะครับ แล้วนักเรียนก็เอามาวางฝั่งนี้ คลิกขวาแล้วก็เลือก Paste หรือกด Ctrl V ก็ได้ นะครับ แต่ว่า อย่าใส่มั่วนะ อย่างเงี้ยเอาแค่บรรทัดเดียว บางคนพอรับข้อมูลเด็กต่ำกว่า 3 ปีก๊อปเลย 2 บรรทัด 3 บรรทัดแล้วมาวาง แบบนี้หักคะแนนนะครับ หักคะแนนนะครับ ถ้าอันนี้มันตรงบรรทัดที่ 2 คุณก็ก๊อปแค่บรรทัดที่ 2 มาวาง แต่ถ้าหัวข้อไหนมันมีมากกว่า 1 บรรทัด มากกว่า 1 บรรทัดนะ คุณค่อยก๊อปหลายๆบรรทัด เช่นส่วนลด 10% นะครับ ส่วนลด 10% มันมีตั้งแต่บรรทัดไหนถึงบรรทัดไหน คุณก็ก๊อป ชุดนั้นเอามาใส่แล้วก็ค่อยกดส่งนะครับ กดส่งนะครับ อันนี้ เข้าใจยัง เข้าใจนะ อัด YouTube ไปให้แล้ว ทีนี้อีกอันหนึ่งแก้ปัญหาด้วย Scratch การแก้ปัญหาด้วย Scratch นะครับ ลิงก์ส่งงาน Scratch คืออันนี้นะครับ นักเรียนเข้ามาที่การแก้ปัญหาด้วย Scratch แล้วก็คลิกอันนี้นะครับ ลิงก์ส่งค่าโดยสาร จะขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ต้องให้ส่งเป็นลิงก์งานนะครับ ส่งเป็นลิงก์ ลิงก์ตรงนี้เอามาจากไหน ลิงก์ตรงนี้นะครับ นักเรียนเข้าโปรแกรม Scratch เสร็จแล้วล็อกอินจำได้นะ ครูสอนไปแล้วนะครับ นักเรียนล็อกอินเสร็จปุ๊บ มันจะมีรูปแฟ้มตรงนี้ My Staff เนี่ย คลิกเข้าไปนะครับ ปกติแล้วงานของนักเรียนมันจะขึ้นแบบนี้ ให้นักเรียนไปที่แก้ปัญหาค่าโดยสารรถประจำทางนะครับ ที่ทำเสร็จแล้วนะ ไปเช็คก่อนว่าตัวเองทำเสร็จหรือยังนะครับ อันเนี้ยนักเรียนกด See Inside เข้าไปดูว่ามันทำงานได้ถูกต้องไหมนะครับ จากนั้นถ้ามันถูกต้องคำนวณครบให้นักเรียนกดแชร์ กดแชร์เนี่ยนะ กดแชร์นะครับ มันจะขึ้นหน้านี้ ให้ Copy Link เนี่ยฝั่งขวาตัวเนี้ย Copy Link นะครับ แล้วก็กด Copy Link อันบน เอามาวางในเนี้ยลิงก์ส่งงาน ข้างบนใส่ชื่อนามสกุล เลือกห้องของตัวเองนะครับ แล้วก็กดส่งแค่นี้เองจบเลย เดี๋ยวครูเข้าไปตรวจนะครับ เพราะเวลาคุณก๊อปลิงก์นี้มาให้ครูนะครับ เวลาครูเปิด มันจะเป็นโปรแกรมให้ครูเข้าไปตรวจงานได้เลยนะครับ เข้าไปทำได้เลยแบบนี้เลย ครูก็ใส่คำนวณได้เลยถ้าคำนวณออกมาถูกต้องก็คือคุณก็ได้ 10นะครับ แค่นั้นเองโอเคนะครับ